ร้านสมยงตำซั่ว ร้านที่แซ่บนัวถึงใจ การันตีความเก๋ามากถึง เก้า สาขา ยำปลาดุกฟูของเขาอร่อยเลิศอย่าบอกใคร เพราะเขาใช้ปลาดุกบ้านมาหมักด้วยเครื่องสมุนไพรกว่า สี่ ชนิดนำไปย่างด้วยเตาถ่านจนเนื้อปลามีสีเหลืองทองอร่าม จากนั้นสับให้ละเอียดคลุกเคล้ากับน้ำมัน พร้อมเกล็ดขนมปังให้เข้ากัน เทลงกระทะร้อนๆทานพร้อมกับน้ำยำรสกลมกล่อมครบเครื่อง ถือเป็นร้านที่ต้องปักหมุดไปทานให้ได้เลยครับ ร้านสมยงตำซั่ว กรุงเทพมหานคร การันตีโดย The Spoon หนึ่งช้อนทองคำ The Spoon ช้อนทองคำ Presented by น้ำแร่ธรรมชาติตราช้าง
Heliconia H Group.